ว้าวสาวสวยชื่อดังโชว์แหวนแต่งงานฝ่ายชายเปย์ฉ่ำสามวงหรูๆ ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวแล้วสำหรับบิวตี้บล็อกเกอร์เจ้าของช่องอาชิตสเตชันอย่างอาชิอาชิตาที่แฟนหนุ่มพี่วอมขอแต่งงานที่อิตาลีท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกมากๆคนบันเทิง และแฟนคลับต่างแสดงความยินดีล้นหลาม ล่าสุดสาวอาชิโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวอาคทซีรีเผยภาพแหวนแต่งงานพร้อมข้อความระบุว่าได้แหวนแต่งงานแล้วนะคะฮานี่ไม่ใช่ Tiffany Co วงแรกที่พี่วอมให้ชีจริงๆแล้ว พี่วอมจะขอชีเป็นแฟนที่งานโคเชลเลอร์ปี สองพันยี่สิบสอง บนจุดชมวิว แต่ชีดันชวนเพื่อนขึ้นไปด้วยเลยแผนแตกสุดท้ายพี่วอมให้ในคืนนั้นแหละแต่ก็ไม่ได้ขอเป็นแฟนนะแล้ว ก็ไม่เคยขอเลยขอทีเดียวคือขอแต่งงาน ห้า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  แหวนที่ให้ชีเป็นรุ่น Tiffany T Diamond White Ring ที่ซื้อจาก King Power ก่อนบินไปหาชีที่อเมริกาแล้วดันไซส์ผิดเปลี่ยนไม่ได้ชีใส่นิ้วโป้งยังหลวมฮืออตอนนี้ก็ยังได้ แต่มองแต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจมากๆค่ะ แหวนมั่นที่พี่วอมขอแต่งงานที่เวอร์เนเซอร์ อิตาลีจริงๆแล้วพี่วอมซื้อจากช็อปทิฟฟานี ซีโอสาขาแรกในโลกที่นิวยอร์ก ยู เอส เอ และทริปอิตาลีก่อนจะให้ชีพี่วอมเก็บไว้ในกระเป๋าตังแล้ว โดนล้วงกระเป๋า แต่พี่วอมรู้สึกตัวทันเลยรีบสะบัดหนีคือเกือบแล้วจริงๆ ตอนแรกที่ชีเห็นแหวนหมั้นวงนี้ ก็ชอบเลยเพราะเป็นเพชรทรงเหลี่ยมรุ่นทิฟฟานีทรูสวยถูกใจมากๆ และก็ถึงเวลาที่ชีต้องซื้อแหวนหมั้นและแหวนแต่งงานให้พี่วอมชีก็เลยเลือกแบรนด์ Tiffany Co เพราะเป็นแบรนด์ที่พี่วอมชอบ แล้วพี่วอมก็ซื้อแหวนแต่งงานให้ชิคืนสรุปที่ว่าตอนนี้มีแหวนทิฟฟานีโคสามวงจากผู้ชายคนเดียวขอบคุณพี่วอมนะคะ